ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและคณะครับเดินทางตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบรรดาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจุดตรวจตำบลบ้านอิฐครับ นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและนายอำเภอเมืองอ่างทอง เดินทางมาตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่จุดตรวจตำบลบ้านอิฐเพื่อรับทราบผลการปฏิบัติและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ โดยมีเจ้าหน้าที่ร่วมปฏิบัติงานจากหน่วยงานต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทอง หมุนเวียนมาปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งทางจังหวัดอ่างทองเองนั้นได้ตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางผ่านจังหวัดอ่างทอง บริเวณจุดตรวจตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เส้นทางสายโพพระยาท่าเรือ เพื่อตรวจคัดกรองประชาชนที่เดินทางสัญจรผ่านมาทางจังหวัดอ่างทอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับ